6ตัวเลยเป็น6ตา
โอ้ยเจ๊กระโดดแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย หัวท่านผู้ชมไม่เห็นครับ <laughs> เดี๋ยวผมช่วยปลดนะ เราชอบปลาพวง เมื่อจะมาเมื่อเช้าเนี่ยมัน กระไรอยู่ฝน จะขึ้นไหม พันของผมเปล่าวะ โอ้ย เดี๋ยว
มาเท่าไหร่วะเนี่ย ดังนักเลย มาเท่าไหร่เนี่ย
กี่ตัวกี่ตัว
โอ้โหลูกปลาพวงจริง
โอ้ยไงหน้าตัวของน้อยเป็นพวงเหมือนกัน
โอ้ โอ้กี่ตัวกี่ตัว
ห้าตัว
เจ๊วางคันเบ็ดวางคันเบ็ด
โอ้โหแม็กระวังหัว
วางคันเบ็ดนู่นนู่น
วางคัน
ไป
กี่แล้วเนาะ
ด้านนู้น
โอ้ยที่มาแค่คู่โอ้โห
กี่ตัว ไม่เอาขึ้นมาให้หมด
เสียดาย
เดี๋ยว
ไม่มาแค่ปลาทู
เจ๊ดึงไปก่อนดึงทางเข้าไป ครับปล่อยไม่ได้เดี๋ยวพันกัน
นี้สุดยอด นี้ต้องมีมาซ้ำ อย่างนี้ต้องมาซ้ำ
เมื่อเช้ามันมาไม่ได้ไงฝน
เมื่อเช้ามันน่าฝนเกิน้ไหน
โอ
โอ้ยมันไ
วันนี้เหมือนปลานิลเลยอะน้อยดูดิ
ม่เปิดอ่ะใครจะกล้ามา
โอ้ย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  ไปแล้ว
ครับมันต้องเวียนเอาครับถ้าตรงนี้ถ้ามันหลุดแล้วมันจะไม่กิน ของผมกินแล้วเนาะ
พอออกมากัน4 5 6ไม่อะไรเนี่ยมาทีละตัวสองตัวเนี่ย เบ็ดผมมีแค่5ตาครับผม เบ็ดผมมีแค่
พูดถึง มาดูผลงานกันครับ ตกมาทำอะไรเยอะแยะ
โอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> คนไหนตกได้เยอะคนนั้นเราเป็นคนตักอ่ะ พอได้กินอยู่เนาะ
พอได้กินอยู่ครับผม
หนุกหนานหนุกหนาน
โอ้ยเราทุลักทุเลแต่เช้าแล้ว
<laughs> โอ้ยโดนฝนคิดว่าจะไม่ได้ปลาซะแล้ว
โอ้นึกว่าจะไอ้นี่ซะแล้วนึกว่าจะ
พายุอะไรนะ
นี่ตรง
ฮะ อีตง <laughs> พายุอีตงโอ้
โอ้ก็ได้เยอะอยู่เนี่ยไต่
ได้อยู่ได้อยู่
ถือว่าโอ้ถือว่า พอได้อยู่ครับ
เลย
ถือว่าสุดยอด
นี่เราไปเอาปลาตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> มัวแต่หลบฝน
ไม่เราเทขยัน เดี๋ยวเทหน่อยเทหน่อยเนาะมันก็เลยเนาะ
ใช่เราเททีละหน่อยทีละหน่อยถือว่าได้เยอะอยู่นะไต่
ถือว่าโออยู่ ครับ
โอ้จาก สถานการณ์วันนี้ไม่น่าจะได้ดีซ้ำ ไม่น่าจะได้ขนาดนี้ด้วยเนี่ย
ไปเอาตอนไหนวะเนี่ย มีไปอ่ะ
ผมก็ว่าผมก็งงอยู่เนี่ย
ได้เว้ย โอ้ยได้เว้ย
โอ้ยสองหัวได้อยู่ไต
งามงามเลย
โอ้ กำลังสวย
ได้อยู่นี่
โอ้ได้อยู่
มันเย็นครับต้องใช้สวิงกันครับ เพราะมันเย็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 น
โอ้ เย็นเย็นเย็น
โอ้สวย
เย็นตั้งแต่เช้าจนเย็น
โอ้สองตะกร้าไป
โอ้ถือว่า
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ยอดเหมือนกันครับ จากไม่มีความหวังความหวังเล็กๆ
โอ้ยก็โดนฝนแล้วก็โอ้ย
จากมีความหวังอยู่นิดเดียว กลายเป็นว่า
นะครับโอ้